เลิศมากวันนี้ครบรอบสามปีของ PROXIE เป็นไงบ้างคะที่มีงานนี้เกิดขึ้น
ครับจริงๆก็ตื่นเต้นครับรู้สึกว่าในแต่ละปีพวกเรา PROXIE รู้สึกว่าเรามีครอบครัว USER ที่เติบโตเพิ่มมากขึ้นแล้วกันครับ ซึ่งอันนี้ก็รู้สึกว่าเป็น scale fan meet ที่แบบว่าดูยิ่งใหญ่แบบที่สุดเท่าที่พวกเราเคยจัดแฟนมีตมาเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ดีใจที่แฟนๆ USER ให้การตอบรับเป็นอย่างดีครับผมวันนี้พวกเรา PROXIE เองก็เตรียมอะไรสนุกๆแล้วก็มีหลากหลายอารมณ์ให้ทุกคนได้ดูกันแน่นอนในวันนี้
จัดเป็นธีมอะไรคะวันนี้เห็นเป็นโฮทง hotel อะไรอย่างนี้
เอ่อจริงๆแล้วเราทำเป็นคอนเซปต์แบบว่า welcome to PROXIE Hotel ครับเรารู้สึกว่าเหมือนเราเป็นเหมือนแบบคล้ายๆเป็นเจ้าบ้าน แล้วเราเปรียบเสมือน
อ่ะ
ใช่
user เนี่ยเป็นแบบเป็นลูกค้าหรือว่าเป็นแขกที่เข้ามาพักแบบว่ามาพักพิงอาศัยในสถานที่ของเราเรารู้สึกว่าเหมือน เราอยากจะมอบความสุขก็อยากให้เขาเนี่ยแบบว่าลืมทุกสิ่งที่ทำให้เขาแบบมีความรู้สึกไม่ดีในวันนั้น หรือว่าเขาเจออะไรมาก็ตามขอให้เขามาพักโรงแรมเราเนี่ยให้รู้สึกว่าพอออกไปแล้วเนี่ยเขาสามารถมีกำลังใจแล้วก็มีความสุขในการที่จะใช้ชีวิตต่อไป แล้วก็ในการทำอะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นธีม hotel ก็ต้องมีบริการอะไรดีๆให้กับแฟนๆหรือเปล่าคะ
โห
โอ้โหบริการเยอะมากเลยครับ
เรียกว่าวันเนี้ย
<laughs> บริการเยอะมากฮะ
บริการถึงใจเนาะ
ถึงใจเลยอยากได้อะไรครับแค่ออเดอร์มาครับผมเดี๋ยวมี room service ส่งไปหาถึงที่เลย
ใช่เรามี room service อยู่แล้วครับ
ผมคิดเงินนะครับรู้สวิต
เออ
อ้าว
เออเรา
อ้าวจบ
เออแต่ละคนเตรียมอ่ะแต่ละคนเตรียมตัวยังไงกันบ้างคะสำหรับแฟนครั้งนี้
วิ
ก็เอ่อเมื่อเช้าผมแปรงฟันนะครับแล้วก็อาบ
เอ้ย
อ่าควรจะ
น้ำ
อันอันนั้นอยู่แล้วจ้ะ
แปลงแหละควรจะแปลงแหละ
อันนั้นมัน hobby ครับ
เออ
คือพวกเราก็ตั้งใจซ้อมกันมากๆครับผมแล้วก็เอ่อได้ทำโชว์ขึ้นมาใหม่
ใช่แล้วก็มีบาง
แล้วก็
part ที่เราไม่เคยทำมันมาก่อน
ทำมาก่อนใช่ครับ
ใช่
อืม
เรียกได้ว่าจะได้เห็นพร้อมหน้าพร้อมตากันครั้งแรกซึ่งเราก็หวังว่าจะเป็นครั้งแรกและจะมีครั้งต่อไป
ค่ะ
หวังว่าจะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่จะได้ทำ
อ่าต้องมีเรื่อยๆมันจะ
part นี้เกิดขึ้นนะครับ
ครับ
มีโชว์แบบโชว์รวมโชว์คู่โชว์เดี่ยวโชว์อะไรแบบพิเศษพิเศษอะไรอย่างงี้ไหม
อุ้ยพี่รู้ได้ไงครับเนี่ย
โอ้ยอันนี้เป็นการ
โอ้ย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 
ดิฉันสุ่มเอา มันจะมีเหรอ
จริงๆแล้วมันคิดว่ามันมีหลายอย่างที่ทุกคนอาจจะคาดไม่ถึงหรืออาจจะบางคนอาจจะเคยคิดเล่นๆแต่ไม่คิดว่ามันจะมีจริงๆและวันนี้
ใช่ครับ
ใช่
มันก็มาให้ทุกคนได้เห็นครับ
ว้ายเป็นที่แรกเงี้ยเหรอ
เป็นที่แรกครับ
อุ้ยตายน่าดูเลย
จริงพี่
เนาะอืม
ไม่ใช่ว่าจะมีห้อยสลงสลิงอะไรไม่มีใช่ไหม
แล้วพี่
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมโหดลงมาครับ
จากสลิงเหรอ
คือตอนแรก
ไม่
จาก
ตอนแรก
เชือกเชือกฟาง
จากเชื่อฟัง
<laughs> อันตรายเกิน
ตอนแรกว่าจะทำอยู่ครับ แต่พอดีตอนนี้ยังไม่มีสปอนเซอร์ประกันสุขภาพครับ ก็เลยทำไม่ได้ครับกลัวทำปุ๊บเดี๋ยวไม่มีอะไรเข้ามาเลยครับตอนนี้
<laughs>
อืม
แต่อันเป็นวงที่แฟนๆแบบว่าแบบจะสร้างมีมทุกงานเลยวันนี้จะมีไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีครับวันนี้ไม่มี
อ๋อเหรอไม่มีเลยเหรอ
ผมว่าไม่ไม่น่ามีครับไม่น่ามีไม่
พี่ว่าไม่มีครับวันนี้
จะไปอีก
น่ามี
เรามาลุก
หนึ่งวัน
ยืนยันเหรอ
นิ่งๆนะวันนี้
คือผมว่าวันนี้เราอยากจะขาย
ใช่
อบอุ่น
หล่อบ้างครับแบบอบอุ่น
ใช่
อืม
แบบ
เออ
เท่ๆบ้างเป็นแบบ
เรา
ผู้ชายดูแลแขกผู้มีเกียรติทุกท่านมากกว่า
ใช่
เขียนผู้มีแก่
เกลียดผู้มีเกียรติ
แขกผู้มีเกียรติเอ้ยอะไรครับเนี่ย
ไม่คือแบบ feel เราเราสามปีสามขวบนะครับเราต้องการแบบเฮ้ยเราโตขึ้นแล้วนะเราสุขุมมากขึ้นเราแบบเรียบร้อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
แต่สามปีนี้พัฒนาการของพวกคุณก็คือลดนะ หล่อขึ้น
โอ้ขอบคุณ
โอ้ยขอบคุณ
performance ดี
ครับ
ครับ
ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย สามปีมันเติบโตขึ้นเยอะไหม
เยอะมากอยู่ครับ
ก็เยอะครับอีกนิดนึงผมก็ สามสิบ แล้วครับก็ก็เติบโตขึ้นเยอะแล้ว
สามสิบสามก็สามสิบ
เอาเรียกว่าคำตอบคำตอบเนี้ยพี่วิกเตอร์มีคำตอบ
จริง
จริงจริง
อ่าลองดูสิ
รู้สึกไงบ้าง สาม ปีเติบโตขึ้นยังไงบ้างน้องชายพี่
เก่งมาก
เอ่อสามปีแล้วก็แล้วก็มีคอนเสิร์ตไปแล้วสองรอบ
อืม
เออแล้วก็แบบประสบการณ์เยอะขึ้นมากๆครับจากคอนเสิร์ตทั้งสองอันนี้
อ่า
แล้วก็เหมือนแบบเราก็มีอีเวนต์เอ่อก็ก็ก็มีอีเวนต์เอ่อเรื่องแหละตลอด
มีงานการทำเรื่อยๆ
มีงานการ
ขอบคุณทุกๆโอกาสที่เข้ามาขอบคุณลูกค้าที่เห็นเห็น PROXIE เสมอมาครับผมซึ่งก็เป็น สาม ปีที่ผ่านไปเร็วมากๆ แล้ววันนี้ก็มีงานแฟนมีตที่ special มากๆครับรู้สึกว่าเราเติบโตขึ้นเรื่อยๆจริงๆ ทั้งแฟนคลับที่แบบว่ารักเราแล้วก็มีเข้ามาเพิ่มเรื่อยๆ ก็ดีใจมากๆ
ใช่ ต้องขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนด้วยที่ยังน่ารักกับพวกเราเสมอครับ เหมือนเราก็เติบโตไปด้วยกันนะครับ จากวันแรก ๆ จนถึงวันนี้อะไรเงี้ย
รอบแรกที่ธันเดอร์โดม
ครับ
ครับ
รอบสองอิมแพค
อิมแพคครับ
รอบสามที่ไหนดีล่ะ
ราชมัง
อืม
ไปดูบอลครับ
ไปดูบอล
จะมีเกิดขึ้นอีกไหมคอนเสิร์ตใหญ่ของเราเลยในปีสองปีนี้อะไรเงี้ย
อยากให้มีนะ
อยากให้มีมากๆครับผม
เออสะกิดอะไรผมเนี่ย
อะไรกันเนี่ย
แต่ผมบอกได้เลยว่าอยากให้ทุกคนรอติดตาม
อืมไม่แล้ว
อืม
ไม่แล้วไม่แล้วคำพูดนี้
ติดตามแล้วไงต่อ
เราเพิ่งเราเราเพิ่งมีแฟนมีเราเพิ่งมีแฟนมีตครั้งที่สามนะครับ
ติดตามแล้วไงต่อ
ทุกคนต้องใจเย็นก่อน
เออ
นะครับผมเดี๋ยวมาแน่เดี๋ยวเดี๋ยวพอมาแล้วก็บอกโอ้จ่ายไม่ทันแล้วเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย
อ่าแต่แต่แต่เรียกได้ว่าแฟนมีตครั้งนี้สเกลนี่คิดว่าแบบพอๆกับคอนเสิร์ตแรกของเราเลยนะ
อ่าจริงๆผมว่า
แล้วเป็นแบบเหมือนอีกนี่คอนเสิร์ตเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วข้างในก็คือแบบจัดหนักจัดเต็มให้ทุกคนแน่นอนครับ
ต่อครับ
แล้วแฟนมีตครั้งนี้อะค่ะ นอกจากอ่ะจะมีเพลงใหม่ด้วยใช่ไหมคะ ที่แบบมีการแต่งให้แฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ
พอจะพูดถึงอ่ะ
สำหรับ สำหรับคอนเสิร์ตนี้เลยใช่ปะมีเพลงใหม่สำหรับคอนเสิร์ตนี้เลย
โดยเฉพาะเลย
ชื่อเพลงว่า
เอ่อ
เหตุผลของวันนี้ครับผม
แล้วเหตุผลของวันนี้คืออะไร
เออ เรื่องราว
เป็นเพลงที่พวกเรา PROXIE ร่วมกันเขียนขึ้นมา ร่วมกันแต่งขึ้นมานะครับผมเพื่อ
มอบเป็นของ
เพื่อมอบเป็นของขวัญให้กับ USER ในวันนี้ครับผมเราตั้งใจจะปล่อย
ขวัญ
เอ็ม วี ในวันนี้เลย
ใช่
แล้วก็เราจะร้องให้ USER ฟังในงานเลยครับผมใช่เป็นเพลงที่พวกเราก็
ใช่
มันมีบทเรียนที่พวกเราแบบเรียนกับพี่เอที่แบบสอนเราให้เราเขียนแต่ Post-it คือเป็นวิธีแบบแต่งเพลงที่แบบอ่ะมีคำไหนอยากบอก USER บ้างมันแบบมันมีหลาย ๆ อย่างที่มี detail มากๆครับผมไปติดตามที่เบื้องหลังได้เลยครับน่าจะมีปล่อยลงไปแล้วบ้าง
แต่งแต่งเองกันด้วย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
หกสมองครับ
หกคนแต่งเองแต่งเพลงหนึ่งเพลง
ใช่
ครับ
เป็นยังไงคะตอนแต่ง
ก็ช่วงแรก ๆ ก็รู้สึกว่า
ท้าทายนะ
มันค่อนข้างขาวโพลนนิดนึงฮะค่อนข้างโล่งอะไรเงี้ยแต่ว่าดีที่แบบเรามีพี่เอคอยช่วยเหลือให้แบบว่าเราหา keyword แล้วก็อันดับแรกคือเราทำการแบบเขียน Post-it รู้จักตัวตน PROXIE ก่อนครับผมหา
ใช่
meaning ว่าจริงๆแล้ว PROXIE คืออะไร แล้วก็เราก็หาความหมายของคำว่า user ออกมาในแต่ละประโยคเลยว่าจริงๆแล้ว user เนี่ยมี meaning ที่ซ่อนอยู่ภายในอะไรบ้างความรู้สึกที่พวกเราเนี่ยอยากจะถ่ายทอดผ่าน user หรือว่าคำพูดอะไรต่างๆที่ user เคยบอกกับพวกเราเราก็เลยเอานำสิ่งเหล่านี้ครับผมมาประมวลผลแล้วก็เอามานำมารวมกันแล้วทีนี้ก็สร้างบทเพลงนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยครับ
เพลงนี้คือหล่อเลย
หล่อครับ
ไม่ไม่ตลกแล้วฮะเพลงนี้หล่อแล้วครับ
หล่อมากพี่
ครับหล่อหล่อหล่อมากนะฮะ
โอเค อ่ะต่อ
อ่ะน้องอ่ะน้องวิกเตอร์บ้างไหมน้องวิกเตอร์ไม่ได้พูดเลยอ่ะวันนี้เป็นไงบ้าง
ผมก็ตื่นเต้นมากๆครับ เพราะว่าเราก็เอ่อซุ่มซ้อมเอ่อนั่นแหละโชว์ special special show ของพวกเราเยอะเลยครับผมก็ก็จะมีแบบหลายอย่างให้ให้ทุกคนติดตามครับ
อ่ะแล้วก็นอกจากเขาเรียกว่าอะไรนะ รอบอาจจะเรียกสามปีของ fan meet แล้วที่เป็นครบรอบสามปีของเรา มีเพลงแล้วต่อไปจะมีแบบเห็นปล่อยเป็น unit อะไรมา
อ๋ออ่านี่เลยครับ ยังไง
อ๋อ
ล่าสุด วี โอ ซี
วี โอ ซี ก็ที่จริง วี โอ ซี ก็เอ่อย่อมาจาก Visual Change นะครับแล้วก็เอ้ย
แต่จริงๆก็โดยตรงก็มาจากวิกเตอร์อองลีโชกุนด้วย
ออง ใช่ครับก็จะเป็น
เป็น
จะเป็น
ที่พวกเราร่วมกันทำกับทาง Black Sea
ใช่ครับผมก็อยากให้รอติดตามผลงานของ วี โอ ซี ในอนาคตนะครับผมบอกเลยว่าอ่ามันอาจจะให้อะไรใหม่ๆกับอ่าผู้ฟังมากขึ้นครับผมแล้วก็ได้เห็นอ่าเขาเรียกว่าด้านของ skill แล้วก็ personality ที่มันต่างจากวิกเตอร์อองลีโชกุนใน PROXIE ครับผมก็อยากให้ติดตามด้วยนะครับ
ต้องต้องเด็ดแน่นอนสามคนนี้
เด็ดครับ เพราะว่าโชกุนก็
เท่เลย
ประมาณ สิบ เมตรแล้วครับ
อ๋อเป็นงานเพจ
พลิกเหรอ
พีค
พรีสิบเมตรโอเค ถ้าเด็ดเกินล่ะ
ต้องเป็น สิบเอ็ด เมตรครับ
ต้องเป็น สิบเอ็ด เมตร
ขอบคุณครับ
อ่ะแล้วแล้วทำไมต้องเป็นแบบสามคนนี้คะ วี โอ ซี อ่ะ
เอาจริงๆไหมพี่
อ่ะ
ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไม่ต้องเรียกว่าเป็นเป็น unit
สุ่มเหรอ
เป็นเป็น unit ส่งออกของพวกเราครับ
unit ส่งออก
ใช่ เป็น unit go inter ครับวิกเตอร์ทักทาย international fans ของเราสักหน่อยไหมครับ
Hello
นี่เลยทักทายจริงๆทักทายจริงๆพูดอะไรหน่อยพูดอะไรหน่อยพูดอะไรหน่อยแบบ
Um, hello guys.
คนที่รออย่างเงี้ย
We're V O C.
วี โอ ซี
ยังไม่ได้คิดยังไม่ได้คิดเลย
ยังไม่ได้คิดยังไม่ได้คิดโอเคโอเคว่ายังเช้าอยู่เช้าอยู่
So um, we're like a sub unit for PROXIE. Um, we're gonna be cool now.
Be cool.
ใช่ครับ
เป็นงานอินเตอร์
Be like cool. You know what I'm saying?
มองมอง
แต่อย่างแต่แต่อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับผมกรโซโล่แล้วเนี่ย แล้วว่าพวกนี้ก็สามคนแล้วเนี่ย อุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ย
คือจะโยงให้ได้เลย
อ๋อ
ก็จะเป็นโซโล่ต่อไปเป็นโซโล่พี่การแล้วก็โซโล่
อ๋อแยกอย่างนี้เลยหนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม
หนึ่ง
จะไม่เป็นดูโอเลยใช่ไหมคะ จะไม่มีโอกาส
อ๋อเดี๋ยวต่อไปจะเป็นนี่ครับ เค จี จี ฮะ
เค จี จี
เค จี จี เหรอ
ทีมกันก่อน
เราจะปล่อยโซโล่กันต่อต่อทีละคนเลยครับผม
เจาะต่อทีละคน
ใช่เราจะมีโซโล่ปล่อยต่อทีละคน
แผนก็
พูดได้เลยนะเนี่ย
แผนคือทำให้ทุกคนงง
ใช่ต่อจากกรก็เป็นใครก็รอติดตามโซโล่
เออใช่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 
ใช่
แล้วพอจบจาก fan meet วันนี้นะคะหลังจากนี้จะมีอะไรพิเศษพิเศษออกมาแบบหลังครึ่งปีหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีอะไรออกมาให้แฟนได้ติดตามไหม
มีผลงานใหม่
มีเพลงใหม่ครับ
แน่นอน
จริงเหรอ
มีเพลงใหม่แล้วก็มีเอ่อเขาเรียกว่าเราเราเราจะได้ไปเขาเรียกว่าทัวร์กับเอ่อ
มีหลากหลายประเทศ
หลากหลายประเทศที่เราจะไปเยือน
เพื่อน T-Pop เนี่ยเหรอ
ใช่
ใช่ครับ
ปีนี้สนุกมากๆครับเพราะเราได้มีโอกาสแบบได้ลองไปเล่นที่ต่างประเทศได้ไปเจอแฟนคลับต่างประเทศบ้างเลยครับก็รู้สึกสนุกมากแล้วมีอีกหลายประเทศเลย
ใช่ครับ
ที่กำลังจะได้ไปครับ
เป็นไงบ้างคะเวลาไปเจอแฟนๆ inter fan ต่างประเทศ น่ารัก
น่ารักมากๆเลยครับคือแฟนแต่ละประเทศเนี่ยมีเขาเรียกมี culture ที่แตกต่างกันไปแบบว่าเขาเขา
อืม
support เรามากๆ แล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าเขาร้องเพลงไทยได้ครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ อย่างล่าสุดเราไปที่
เวียดนาม
เวียดนาม
แฟนๆเวียดนามน่ารักมากครับ แล้วก็ร้องเพลงกันแบบเสียงดังสุดๆ
ใช่ใช่
สนุกมาก
Energy เยอะมาก
เขาร้องดัง
เขาร้อง Bad Shorty ครับ
Bad Shorty ดัง
เขารอแบบ Bad Shorty
ร้องเปมากครับ
ดีก็คือแบบบรรยากาศก็คือดีเลย
ใช่ครับ
ดีเลยครับ
อ่ะสุดท้ายแล้วค่ะลูก
ครับ
ฝากเขาเรียกว่าอะไรนะความพิเศษความยิ่งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ครบรอบสามปีของ PROXIE ค่ะ
ได้ครับ ก็ทุกคนรอติดตามโชว์แล้วก็ความสนุกจากพวกเรา PROXIE ในวันนี้ได้เลยนะครับ บอกเลยว่าทุกคนได้เข้าไปสัมผัสแบบว่าครบรสแน่นอนในโรงแรมของพวกเรา PROXIE นะครับผมก็อย่างน้อยก็เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมเสียงกรี๊ดแล้วก็เตรียมพละกำลังให้พร้อมแล้วกันครับ วันนี้พวกเราจะม่วนแล้วก็จอยกันแบบว่าหลากหลายชั่วโมงแล้วก็หลากหลายโชว์พิเศษที่ทุกคนไม่คิด หรือว่าอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เรานึกถึงวันเก่าๆอาจจะอยู่ในนั้นด้วยในวันนี้ครับ
ครับอย่าลืมเตรียมทิชชู่ด้วยนะครับ อาจจะมีคนร้องไห้ก็ได้
มีหมดเศร้าด้วยเหรอ
มีครับพี่
มีครบรสครับวันนี้
ครบรสครับครบรส
มีโกรธดีใจ
เศร้า
เศร้ากลัว
กลัว
มีตลก
มีโกรธมีโกรธ
มีตลก
โกรธด้วยเหรอ
มันมีโกรธมันมีโกรธ
มีโกรธ
มีโกรธ
มีมีกลัวด้วย
อยู่ตอนนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ มันมีอยู่ในข้างในโชว์ในโชว์
พิโรธพิโรธ
มันมีพิโรธมันมี
แต่รับรองแต่รับรองว่ากลมกล่อมแน่นอนครับเราติดตามครับ
พิโรธ ครับผม
ฝากด้วยนะครับ Welcome to PROXIE Hotel ครับ
เจอกันเย็นนี้ครับ
อ่า